Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKPINK VIP คลิปนี้อาจจะมาพูดถึงข่าวคราวของน้องลิซ่าพร้อมทั้งความคิดเห็นจากอดีตนักข่าวสายบันเทิงเกาหลี ที่ได้ออกมาพูดถึงน้องลิซ่าให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ ก็อย่างที่พวกเรารู้กันนะคะว่าเมื่อวานนี้น้องลิซ่าได้เดินทางถึงเกาหลีเรียบร้อยแล้ว ครั้งนี้น้องมีพี่กาดมารอรับด้วยค่ะ ซึ่งกาดก็คล้ายๆกับกาดที่มารอรับพี่ JISOO วันก่อนเลย ตอนแรกแอบเห็นวอนแจ manager ของน้องลิซ่าหิ้วกระเป๋ามาส่งด้วย แต่มายื่นต่อให้พี่กาดตรงประตูผู้โดยสารขาออกค่ะ ไม่ได้เดินตามออกมาด้วยนะคะ น้องลิซ่ามาแบบอบอุ่น นุ่มละมุนด้วยโค้ทตัวยาวสีขาว จากแบรนด์ฝรั่งเศสแมกใส่หมวกปิดแมสมิดชิดลูกตาดำกันเลยทีเดียว โหนกแก้มแทบจะไม่เห็นกันแล้ว นี่ถ้าเอารูปน้องตอนนี้ไปเทียบกับรูปที่แสดง Crazy Horse นี่มันคนเดียวกันแน่นะวิ อ่ะ ก็คือคนเดียวกันแน่นอนจ้า เพราะตอนมาคลั่งน้องก็ต้องแสดงโชว์ด้วยพลังที่เต็มที่มีสปิริตอันแรงกล้า แต่พอตัดภาพมาในชีวิตจริง นี่มันสนามบินก็ไม่จำเป็นต้องเซ็กซี่ เอาที่พอดีจะให้ใส่บิกินี่เดินผ่ากลางสนามบินมา มันก็ไม่ได้ป่ะ ใช่มะ ไม่ว่าลิซ่าจะมาในลุคไหน ในอีเวนต์อะไร ด้วยภาพลักษณ์แบบไหน ตัวตนข้างในลิซ่าก็คือลิซ่า คนดีคนเดิมของเราอยู่วันยังค่ำ อ่ะกลับมาที่detail look สนามบินกันต่อนะคะ ที่น้องลิซ่ายังคง ทั้งสะพายกระเป๋าใบเล็ก และลากกระเป๋าเดินทาง Celine โทนสีน้ำตาล ดูสวยเด่นเป็นสง่า ส่วนใครที่อยากให้แยกวงกับพ่อ AG ก็ต้องจำใจแล้วค่ะ ก็เขารักของเขาวันเนาะ และพอลิซ่าก้าวเท้าออกพ้นประตู ก็ชูมือโบกไม้ทักทายแฟนๆที่มารอรับทันทีพร้อมกับแบมือรอรับจดหมายจากแฟนคลับมาแต่ไกล แถมยังเดินไปคุยไปกับแฟนๆแบบ chill ๆครั้งนี้ดีหน่อยนะคะที่ไม่มีใครรุมน้องเลย น่ารักมากๆ ขอบคุณมากค่ะ ว่าแต่เกาหลีหนาวหรือยังคะลูก ดูยายหนูหนาวมาก จนแฟนๆแซวลิซ่าว่าโดนพี่ JISOO หลอกหรือเปล่า เพราะเมื่อวันที่พี่ JISOO เดินทางกลับเกาพี่จีโดนบลิงหลอกว่าที่เกาหนาวแล้วค่ะ พอทันทีที่เท้าแตะถึงสนามบิน พี่จีเลยจัด padding coat big โอตัวใหญ่มาก หมวกแมสแว่นถมดำมันทั้งตัว เป็นเอ็นดูพี่จี แล้วแฟนๆ ก็ไปรอพี่จีเยอะมาก รุมเยอะมากด้วย พี่จีถึงกับเอามือขึ้นมาพัดหน้าตัวเอง คงร้อนสุดๆ ฉ่ำเหงื่อแน่ๆ พอขึ้นรถปุ๊บ พี่จีก็มาไลฟ์วีเวิร์สปั๊บ งอแงว่า มีคนบอกว่าอากาศที่เกาหลีหนาวมาก อาจจะต่ำกว่าศูนย์ด้วยซ้ำ ฉันก็เลยเตรียมตัวให้พร้อม และสวมเสื้อผ้าเยอะๆ ตอนอยู่บนเครื่องก็ถึงขั้นเตรียมถุงร้อนไว้ด้วย และพอขึ้นรถ ฉันก็ถอดเสื้อออกจนเหลือแค่เสื้อแขนกุด ใคร ใครคะ บอกว่าเกาหลีหนาวมาก โอ้ยเป็นฮาตำนานศิลปินไลฟ์หาตัวคนหลอกทำให้ใส่ padding ลงเครื่อง โอ้ย แอดว่าไม่ใช่แค่น้องลิสกับพี่จีเท่านั้นนะคะ ที่มากับแฟชั่นฤดูหนาวจัดๆขนาดนี้ พี่ JENNIE และน้องแชงก็มาในธีม Winter Season เช่นเดียวกันค่ะ โอ้ยเป็นเอ็นดูเจ้าสี่ก้อนของฉัน และพอน้องลิสมาถึงเกาหลี น้องก็มาลงรูปใน IG ด้วยค่ะ มาแชร์ช่วงเวลาธรรมดาธรรมดาที่น้องได้ออกไปใช้ชีวิต สูดลมหายใจของความอิสระที่หอมหวาน ทุกภาพลิซ่าดูเบิกบานและมีความสุข เห็นแล้วแอดก็แฮปปี้ตามไปด้วยเลยค่ะ นอกจากมาลงรูปใน IG แล้วลิซ่าก็ยังมาลง IG Story ด้วย Dance Performance เพลง You and Me ของพี่ JENNIE นั่นเอง ในแคปชั่น Oh my god จุบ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  Jennie Ruby Jane can't stop watching หูยความน่ารัก support นี้มีให้กันตลอดไปค่ะ และอีกข่าวหนึ่งที่แอดเอามาฝากก็คือ คุณลีจินโฮ ยูทูบเบอร์และอดีตนักข่าวสายบันเทิง ได้มาลงคลิปในช่องตัวเอง แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับน้องลิซ่าว่า ลิซ่ากำลังแสดงท่าทางที่กล้าหาญของเธอ การเปิดตัวที่ Crazy Horse หากสัญญาของเธอกับ YG ได้รับการต่ออายุ มันคงจะดูเป็นเรื่องยากที่ลิซ่าจะไปปรากฏตัวในการแสดงแบบนี้ จากการรายงานข่าวของเราว่ากันว่ามูลค่าของลิซ่านั้นเกิน 50,000 ล้านวอน และอาจสูงถึง 100 พันล้านวอน แม้ว่า K-pop จะได้รับความนิยมไปทั่วโลก แต่ก็ยากที่จะเดิมพัน แค่มากกว่า 10-20 พันล้านวอนสำหรับสมาชิกหนึ่งคน ภายใต้สถานการณ์ดังกล่าวนี้ แทบจะไม่มีอะไรที่น่าสนใจสำหรับลิซ่า ที่ YG จะสามารถเสนอให้เพื่อรั้งเธอไว้ได้ จากสิ่งที่คุณอดีตนักข่าวคนนี้พูดถึงเกี่ยวกับลิซ่านั้น เรื่องตัวเงินมันไม่ใช่สิ่งสำคัญสำหรับน้องลิซ่าแล้วค่ะ เพราะตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับลิซ่านั้นก็คือ ความฝัน passion ในสิ่งที่น้องอยากจะทำไม่ใช่เรื่องเงินแน่นอน พวกเรามาเป็นกำลังใจและคอยรอวันดีเดย์วันที่ทุกอย่างจะคลี่คลาย พร้อมปลดล็อกเร็วๆนี้ด้วยกันนะคะ และเพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้มีอะไรเมามาบอกแอดได้เลย และไหนๆลิซ่ากลับเกาแล้ว เม้นมาบอกรักน้องขอให้น้องได้พักผ่อนที่บ้านในเกาอย่างสบายใจไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนรักเพื่อนๆในช่องนี้มากมาย ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีและมีความสุขกันทุกๆคนเลย ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย